คนที่จะได้สู้กันในนี้ต้องมีชะตาร่วมกันมาก่อน สิ่งที่นำทางนายมาถึงนี่ก็คือตัวนายเองนั่นแหละ ขอต้อนรับคิบะชิออน
Generation 超えていつまでも永遠に響き続ける声を。
การ์ดไฟท์ แวนการ์ด จี สไตรท์เกต
Shining out. 追い詰められてうせもなくて目をつけてもこの傷だらけの手で切ってくれる君がいるから何一つ諦めずにいられる。なりたい自分になれる。 Generation 超えていつまでも響き続ける声を Shining out 歴史知る未来の自分へ聞こえるように魂を叫べ。 Shining out. Now let me hear you say Like a Vanguard. If you feeling now, let me hear you say.
ก้าวข้ามอุปสรรคมากมาย และตะเกียกตะกายมาถึงนี่ได้โดยไม่บุบสลาย นั่นคือรางวัลของนายแล้วละ ดาบประกายแสงฟีเดส แต่ก็เห็นชัดๆว่าถึงจะอยู่ในมือของนาย ดาบนั่นก็ยังไม่มีแววจะส่องแสง การต่อสู้5 ครั้งที่จะชี้นำโชคชะตาแล้วแก่นแท้ของจักรวาลจะสร้างอนาคตที่ควรเป็นขึ้นจากผลของมัน ตอนนี้สไตรเกต กำลังห่อหุ้มโลกด้วยอนาคตสมบูรณ์แบบที่เมลจินริวสุได้วาดฝันเอาไว้ ถ้าคิดจะหยุดมัน นายก็ต้องเอาชนะฉันให้ได้เท่านั้น ไม่มีทางอื่นอีกแล้ว <laughs>
มาตัดสินทุกอย่างกันดีกว่านะ ชิโนโนเมะโชมะ
Stand up
Stand up the Vanguard
Vanguard
อัศวินแห่งการฟื้นคืนซีอุส
ผู้สร้างโซ่ตรวนวาน
ไรที่ 46 ดาบประกายแสง
โจมตี rear guard โจมตี Vanguard โจมตี <laughs>
ไร อัศวินผู้ตอบโต้กลับสุไรบ้าน วันนั้นฉัน สูญเสียทุกๆอย่าง หลงเชื่อคำหลอกโง่ๆจนเดินเข้าไปติดกับดักของแก ตระกูลต้องเสียทั้งเกียรติ เสียทุกอย่าง ถูกเหยียดหยาม จนจมอยู่ในบ่อโคลน ทั้งหมดที่ฉันทำ ก็เพื่อจะเอาคิบะคืนมา ฉันถึงได้ทิ้งคิบะ
<laughs> เป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดเหลือเกิน ใช่แล้วชิออน นี่แหละตัวนายในตอนนี้ จงปลดปล่อยขากรรไกรของหมาป่าที่ป่าวประกาศการทำลายล้างไร สัตว์ร้ายโลกเทวะเป็นริวข้อโคโตโนฮะความลับสวรรค์ ดูการ์ดใบบนสุดของกอง เลือกว่าจะเอาไว้ไหน เลือก soul rest rear guard หนึ่งใบ ขยับฮาติ คอสวิตี ความมุ่งมั่นไม่สั่นคลอนใจสู้ที่ถูกเผยออกมา พอถูกโยนออกจากโลกอันอ่อนโยน สัญชาตญาณดิบที่อยู่ในตัวก็เลยตื่นขึ้น
ป้องกัน
จากนั้น ระหว่างการออกตามหาความจริง ระหว่างที่ออกไปทำ G-Quest สัญชาตญาณนั่นก็ยิ่งเด่นชัดขึ้น สัตว์ร้ายโลกเทวะเป็นริวโจมตี skill ของสมิตีทำงาน เอาสมิตีเข้า soul draw การ์ดหนึ่งใบ เป็นริวพลังเพิ่มขึ้น 5,000 skill ของโคโตโนฮะ พลังเพิ่มขึ้น 1,000
ไม่ป้องกัน
Twin Drive ได้แล้ว Critical Trigger ส่งพลังให้โคโตโนฮะ Critical ให้เป็นริว โจมตี
5 damage
พูดให้ถูกก็คือคนที่ทำให้นายเป็นแบบนี้ก็คือฉันนี่แหละ
มันไม่ตลกนะ อย่าเอาตะกะแบบนั้นมาพร่ำใส่ฉัน ไร อัศวินฟ้าครามอาร์ไม Stride the Generation อัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาอาร์ไม Stride skill เบเลนุสกับเอสคอร์ดพลังเพิ่มขึ้น 5,000 skill ของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาอาร์ไม unit ทุกใบในแถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น 3,000 คอเซลิมเบรฟพลังเพิ่มขึ้น 3,000 สลับสติอุสกับเบเลนุส เบเลนุสโจมตี Vanguard
ป้องกัน ถึงนายจะพยายามปฏิเสธแค่ไหนนี่ก็เป็นความจริงหนึ่งเดียวอยู่ดี
อัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาอาร์ไมโจมตี skill ของเบเลนุสเอาเข้า soul draw การ์ดหนึ่งใบ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่องนภาอาร์ไมพลังเพิ่มขึ้น 5,000
ไม่ป้องกัน
Triple Drive ได้แล้ว heal trigger ฟื้นฟู1 damage ส่งพลังให้เอสคอร์ดอีเกิล ไง เพื่อ
Damage check ได้แล้ว Stand Trigger เฟนลิวพลังเพิ่มขึ้น 5,000
เอสคอร์ดอีเกิล
Generation Guard เทพธิดาแห่งสีสันทั้ง 7 อีลิส shield เพิ่มขึ้น 5,000 ด้วย skill คิบาชิออน ตอนนี้นายกำลังยืนอยู่ท่ามกลางอนาคตที่ฉันวาดเอาไว้ Stride Generation สัตว์ร้ายเทวะแห่งการทำลายล้างวานากัน Stride skill Soul Charge skill ของโคโตโนฮะ พลังเพิ่มขึ้น 3,000 เมื่อกี้นายบอกว่าจะทวงคืนคิบะสินะ คิบะที่นายพูดถึงมันคืออะไรล่ะ หมายถึงตระกูลที่เติบโตขึ้นมาเหรอ อำนาจทางเศรษฐกิจหรือเปล่า หรือเก้าอี้ CEO ล่ะ ให้โคโตโนฮะโจมตีแวนการ์ด
ไม่ป้องกัน Damage Check ได้แล้ว Heal Trigger ฟื้นฟู1 Damage ส่งพลังให้อาร์ไม
ทั้งหมดที่พูดนั่นอยู่ในมือฉันคนนี้ ถ้าอยากได้นักฉันยกให้ตอนนี้เลยก็ได้ วานากันโจมตี skill ทำงาน Soul Blast Call เกรฟนิว skill ของฮาติพลังเพิ่มขึ้น 6,000
Perfect Guard
skill ของวานากันทำงาน เอา2ใบไว้บนกอง อีก2ใบไว้ใต้กอง Triple Drive ได้แล้ว Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับเกรฟนิว อีกใบก็เป็น Critical ให้ผลทั้งหมดตกกับเกรฟนิว
Double critical
Third check น่าเสียดายไม่เจอ trigger แต่ว่าเมื่อ Drive Check เจอ unit ที่ไม่ใช่ trigger skill ของวานทำงาน เอาวานเข้า soul draw การ์ดหนึ่งใบ เกรฟนิวโจมตี skill ทำงาน soul charge draw การ์ดหนึ่งใบ มันพอแล้วล่ะชิออน ที่ผ่านมานายสู้ได้ดี อ้าว ทีนี้ยอมแพ้ได้แล้ว ยอมอยู่ในโลกที่ทุกคนจะมีความสุขแต่โดยดีเถอะนะ นี่คืออนาคตที่ฉันจะมอบให้นาย
Generation Guard มังกรศักดิ์สิทธิ์ Laser Guard Dragon
โห
เคยบอกไปแล้วนี่ อนาคตที่แกเตรียมไว้ให้นั่น ให้ตายก็ไม่เอา
นายนี่มันสุดยอดหนูทดลองเลยล่ะ ชิออน
Strike the Generation ผู้ก้าวข้ามสวรรค์อาไม Stride skill ซิติอุสกับเซลิมพลังเพิ่มขึ้น 5,000 Call Hope Song Angel skill ของผู้ก้าวข้ามสวรรค์อาไม unit ทุกใบในแถวหน้าพลังเพิ่มขึ้น 6,000
แต่ฉันมองเห็นอนาคต โลกกำลังหมุนไปสู่อนาคตนั่น
โจมตี
ป้องกัน แต่ว่าทุกปรากฏการณ์ในโลกนี้มีความผันผวนอยู่ แม้แต่อนาคตที่ฉันเห็นก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น
ผู้ก้าวข้ามสวรรค์อาไมโจมตี Vanguard skill ทำงาน Call Escort Eagle พลังเพิ่มขึ้น 5,000
Perfect Guard
Triple Drive ได้แล้ว Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Escort ใบขวา Second Check Third Check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับ Escort ใบซ้ายโจมตี
ความยินดีที่ได้เห็นอนาคตกลายเป็นจริง แล้วก็ความยินดีที่ได้เห็นอนาคตพังพินาศเพราะความผันผวน
ยังไม่หมด ไปเลย
ความหฤหรรษ์เพราะเรื่องสองอย่างที่ต่างกันอย่างสุดขั้ว ความย้อนแย้งแบบนั้นแหละคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน Generation Guard และหนูทดลองของฉันในการสร้างสองสิ่งที่ต่างขั้ว ก็คือนายไงล่ะคิบะชิออน
ไม่ได้เลยสัก damage เหรอเนี่ย
งานแข่งแวนการ์ดรอบคัดเลือก ตัวนายที่โดนฉันเด็ดปีก สามารถก้าวข้ามความผิดหวังไปได้ตามที่ฉันวาดไว้ จากนั้นการต่อสู้ที่สาขาแซงทูรี่ ภาพอนาคตของฉันก็ถูกทำลาย นายโบยบินอย่างงดงาม และคว้าเอาชัยชนะไปได้ ร่างฉันสั่นไปหมด หัวใจเต้นรัว ความรู้สึกมากมายมันปั่นป่วน จนเหลือแค่ความยินดีจากความย้อนแย้งอยู่ในร่างนี้ นายก้าวข้ามอุปสรรคมากมาย และเดินไปยังอนาคตที่ฉันวาดไว้ จากนั้นก็เกิดความผันผวน จนนายทำลายภาพอนาคตนั่นได้ โลกในอุดมคติของเมียวจินเรียวสุนั่น จะยังไงก็ช่าง อ้ายฉันแค่ต้องการความหฤหัน นี่ ชีออน ในการต่อสู้นี้ที่จะชี้ชะตาของโลก ช่วยมอบสุดยอดแห่งความหฤหันให้ฉันทีนะ จงลืมตาตื่น อสูรที่กลืนกินได้แม้แต่อนาคต Stride Generation สัตว์ร้ายเทวะแห่งคุกนภาเฟนริว Stride Skill Soul Charge skill ของโคโตโนฮะพลังเพิ่มขึ้น 3,000 ด้วย skill ต่อเนื่องของสัตว์ร้ายเทวะแห่งคุกนภาเฟนริว skill ความลับสวรรค์ของ rear guard ที่ลงสนามถูกเปลี่ยนเป็นเปิดดูการ์ด2ใบแล้วเลือกตำแหน่งแทน skill ของสัตว์ร้ายเทวะแห่งคุกนภาเฟนริว Soul Blast draw การ์ด1ใบ skill ของฮาติพลังเพิ่มขึ้น 3,000 ด้วย stride skill ของสัตว์ร้ายโลกเทวะเฟนริว call ฮาติ ใช้ skill ของสัตว์ร้ายเทวะแห่งคุกนภาเฟนริวอีกครั้ง Soul Blast draw การ์ด1ใบ skill ของฮาติ2ใบทำงาน พลังเพิ่มขึ้น 3,000 skill ของเกลจาพลังของโคโตโนฮะเพิ่มขึ้น 3,000 Soul Charge สัตว์ร้ายเทวะแห่งคุกนภาเฟนริวพลังเพิ่มขึ้น 3,000 skill ของโคโตโนฮะพลังเพิ่มขึ้น 2,000 จากนั้นความลับสวรรค์จะชี้นำอนาคต call สวาวา ความลับสวรรค์ ใบหนึ่งเอาเข้า soul อีกใบไว้บนกองการ์ด skill ของโคโตโนฮะพลังเพิ่มขึ้น 2,000 call เกลจาความลับสวรรค์ ใบหนึ่งเอาเข้า soul อีกใบไว้บนกองการ์ด skill ของโคโตโนฮะพลังเพิ่มขึ้น 2,000 skill ของสวาวาพลังเพิ่มขึ้น 5,000 skill ของฮาติ2ใบทำงาน พลังเพิ่มขึ้น 3,000 ผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้สิ ตรงไปสู่อนาคตที่ฉันวาดฝันไว้ซะชีออน สัตว์ร้ายเทวะแห่งคุงนภาเฟนริวโจมตีใส่แวนการ์ด เป็นอะไรไปชีออน ไม่ป้องกันเหรอ
ฉันขอเช็คการ์ดใน drop zone กับในโซนของแกหน่อยได้ไหม
อ่าฮะ ตามสบาย
Trigger ที่เหลือ มี critical หรือไม่ก็ stand หนึ่งใบ กับ heal อีกหนึ่งใบ การให้ Vanguard โจมตีก่อนก็แปลว่า ไม่มี stand trigger จะไม่ป้องกันก็ได้ ขอแค่มาเจอ critical แล้วค่อยป้องกันอีก2ใบ การ์ดในกองมี9ใบ โอกาสเปิดเจอ critical มีประมาณ 40% แต่ชิโนโนเมะใช้ skill ความลับสวรรค์เรียงการ์ดใหม่2ครั้งนี่นะ ไม่ป้องกัน
Triple Drive
ต่อให้พยายามควบคุมอนาคตมากแค่ไหน แต่อนาคตของฉันย่อมเป็นของฉันเอง
First check ไม่มี trigger
แกเปิดไม่เจอ critical หรอกไม่สิ ฉันไม่ยอมให้เจอ
Second check ไม่มี trigger Third check ไม่มี trigger
Damage check ได้แล้ว critical trigger เอาไหม พลังเพิ่มขึ้น 5,000
5 damage แต่บททดสอบยังไม่จบหรอกสวาวาโจมตี
ป้องกัน
โคโตโนฮะโจมตี
Intercept Brave shield เพิ่มขึ้น 5,000
จบเธอแล้ว ยอดเลยผ่านบททดสอบไปได้ด้วย
ฉันนึกสมเพชแกนะ
ฮะ
พล่ามว่ามองเห็นอนาคต ดูถูกทุกๆอย่าง คิดว่าตัวเองรู้หมดทุกอย่างแต่ สุดท้ายก็เป็นได้แค่ผู้ชมข้างสนามเท่านั้นเอง ความสุขกับความทุกข์ที่ฉัน ได้มาตลอดทาง ความสิ้นหวังความตื่นเต้นความร้อนแรงนี่ แกไม่เคยคว้า สิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองเลย ถึงจะควบคุมชีวิตคนอื่นได้ แต่แกควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้เลย อนาคตที่หยิบยื่นให้ฉัน ฉันไม่เคยต้องการ ถ้ามันจำเป็นฉันจะคว้ามันไว้เอง ด้วยมือคู่นี้ชื่อของฉันคือฮิบะชิออน
อะไรนะ
นักรบผู้เที่ยงธรรม จงใช้ประกายแสงนั้น ฟาดฟันทุกสิ่งจนขาดสะบั้น Strike the Generation ดาบประกายแสง ฟิเดส สัมผัสได้แล้ว ความปรารถนาแรงกล้าของทุกคน ที่ปฏิเสธอนาคตนี้ พลังใจพวกนั้นอยู่ที่นี่แล้ว ซึ่งก็คือ ดาบประกายแสงฟิเดส skill ของฟิเดสทำงาน call สุไลมาน draw การ์ดหนึ่งใบ call ฟูเกลิอุส ดาบประกายแสงฟิเดสโจมตี Brave retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ ฟูเกลิอุสกับสุไลมานพลังเพิ่มขึ้น 5,000
เฮ้ย ไม่ป้องกัน
Triple Drive ไม่มี trigger Second check ไม่มี trigger Third check ได้แล้ว critical trigger
ฮะ
ส่งพลังให้ฟูเกนิอุส critical ให้ฟิเดส พวกเราจะไปให้ถึงจะตัดโซ่ตรวนจอมปลอมไปสู่อนาคตส่องประกาย จากนั้นจะคว้าอนาคตที่ปรารถนาไว้ ด้วยมือคู่นี้ ด้วยพลังของตัวฉันเอง รู้ผลแล้ว ดาบของฉันเป็นฝ่ายชนะ
ไม่อยากเชื่อไอ้ดาบสนิมเครอะนั่น <laughs> สุดยอดไปเลยชิออนสุดยอดของความหฤหรรษ์นายนี่มันฮีโร่ตัวจริง ออกจากขนบแบบเดิมๆออกเดินทางไปทั่วผ่านบททดสอบมากมายแล้วกลับมายังโลกเดิมที่ตัวเองควรอยู่ แล้วมันก็ตรงกับ อนาคตที่ฉันเห็นด้วยละ <laughs> ฮะ กะ กะ ฮะ ฮะ เข้ามาช่วยเราไว้ งั้นเหรอ <laughs> สุดยอดเลยชิออนนายนี่มันของจริงสุดยอดสุดยอดไปเลยชิออน เฮ้ยคิดจะนอนไปถึงไหนรีบๆตื่นได้แล้วนะ ตื่นมาทำให้ฉันสนุกอีกสิ ฮะ ทั้งที่รู้สึกสุดยอด แล้วทำไม ชิออน มันเป็นความผิดของนาย เพราะนายไม่ยอมฟื้นขึ้นมา ลุกขึ้นสิคิบะชิออน ลุกขึ้น
Sunrise 地平を破ってほら生まれる太陽みたいにみんな毎日 brand new Stand up だから昨日のティアドロにとらわれずになんだってやれちゃう。まっさらな気分で Let it go 瞳を開いてね、心を澄ましたらイメージが夢へと導くよ。君と行こう、駆け上がるよ NEXT stage ぎゅっとぎゅっとハートで目をつなげば向かい風さえ味方になるね。ドキドキもシェアしてゆこうよ。初めてよりもっと先の初めて飛べそうな勇気予感で終わらせないリアルにいっぱい奇跡の夢よしたよ今 I promise you。
คิดจะนอนนิ่งแบบนั้นไปตลอดเลยหรือไง ฉันเบื่อจะเล่นเกมไร้สาระนี่แล้วนะ ไม่ไหวไม่ไหวเป็นคนที่หัวแข็งเกินไปแล้ว มานี่ มาดูไปพร้อมกันดีกว่า ดูวินาทีที่โลกจะเปลี่ยนไปไงล่ะ นี่ลุกขึ้น ลุกขึ้นสิคิบะชิออน นี่ ขอร้องล่ะ ตอบฉันทีเถอะ